สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ดาราพาเพลิน
แซนวิช ปภาดาให้กำลังใจเสกในฐานะพ่อของลูกจากนี้ขออยู่เงียบๆไม่เรียกร้องอะไร จากกรณีที่ร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซถูกศาลสั่งแก้โทษจำคุกเป็น สอง ปี สิบแปด เดือนโดยไม่รอลงอาญาคดีเสพยาข่มขู่เจ้าหน้าที่นั้นล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของแซนวิช ปภาดาโชติกวนิชในฐานะอดีตภรรยาอีกคนของร็อกเกอร์ดังได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยการโพสต์รูปอีโมจิรูปชูสองนิ้วพร้อมแชร์รูปภาพลูกชายสุดที่รักน้องลีอองที่เกิดกับเสกโลโซ เจ้าตัวเล่าว่ายอมรับว่าโพสต์ดังกล่าวนั้นไม่ได้มีนัยยะอะไรแอบแฝงเพียงแค่พอเราเองทราบข่าวถึงคดีความของพี่เสกโลโซตามที่เป็นข่าวในตอนนั้นประจวบกับทางเพจของน้องลีอองได้มีคนเข้ามาให้กำลังใจเราก็เลยแชร์ลงไปเป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจให้กับเขาเป็นการแสดงถึงความห่วงใยที่มีต่อเขายอมรับว่าส่วนตัวนั้นไม่ได้มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับทางพี่เสกเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะตนเองก็เพิ่งทราบเรื่อง ซึ่งทางเสกเองก็ไม่ได้ติดต่อเข้ามาพูดคุยกับทางลูกชายลีอองเพราะส่วนตัวไม่ได้เรียกร้องอะไรอยู่แบบนี้ก็แฮปปี้ดีเพราะทุกวันนี้ไม่ได้มีเวลาคิดถึงเรื่องราวในอดีตขอปล่อยให้เป็นเรื่องในอดีตส่วนตัวขอโฟกัสกับปัจจุบันจะดีกว่า